องค์การแพลนอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยนะครับได้จัดกิจกรรมส่งเสริมบทบาทและสิทธิเด็กหญิงผ่านนิทรรศการภาพวาดของเด็กหญิงและชายนะครับในจังหวัดเชียงราย โดยนายกรัฐมนตรีก็จะไปเป็นประธานในการเปิดงานและก็ชมภาพวาด สิบห้านาฬิกาวันนี้ด้วยนะครับไปติดตามกับคุณชวิดาวาชินชัยกันครับ
ตัวแทนเด็กนักเรียนหญิงและชายไร้สัญชาติจากเชียงราย สิบหก คน ซึ่งเข้าร่วมโครงการ เพราะฉันคือเด็กผู้หญิงขององค์การแพลนอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย กำลังช่วยกันแต่งแต้มภาพ สะท้อนบทบาทของหญิงชายและความเท่าเทียมกัน ก่อนจะมาเป็นภาพน้องๆต้องผ่านการอบรมเรื่องบทบาทหญิงชาย จากพี่จริยาพงษ์วิวัฒน์ผู้จัดการด้านสิทธิเด็กขององค์การแพลน ตามด้วยการฝึกวาดโดยครูพึ่ง ทัศนีสวรรณเขต ที่ช่วยสอนเทคนิคและให้โจทย์น้องๆช่วยกันทำหัวข้อความสุขการอยู่ร่วมกันสังคมผู้หญิงและผู้ชาย จนได้ภาพสดใสทั้งสี่ภาพนี้ และหัวข้อความสมดุลระหว่างหญิงชาย ซึ่งทุกคนต่างร่วมกันคิด ร่วมกันทำและนำเสนอ
ถ้าหากว่าผู้หญิงเรียนเรียนหนังสือใช่ไหมคะ ตั้งใจเรียนก็จะเก่งกว่าผู้ชาย ถ้าผู้ชายไม่ตั้งใจเรียนก็จะไม่เก่งเท่าผู้หญิง
อาโชเด็กชายที่เข้าร่วมโครงการบอกว่าภาพนี้ต้องการสื่อว่าผู้หญิงและชายอยู่ร่วมกันได้ แม้จะมีความแตกต่างภายนอก ยอมรับว่าตอนเด็กเคยคิดว่าผู้หญิงอ่อนแอและไม่เก่งเท่าผู้ชาย
ถึงแม้ภายนอกแตกต่างแต่ภายในก็มี
ให้มีบทบาทสร้างความเสมอภาคระหว่างหญิงและชาย
การสื่อออกมาในเรื่องของบทบาทหญิงชายจะเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร แล้วเขาเองเขาก็จะได้มีการเข้าใจในในในฝั่งแต่ละฝั่งด้วยกันทั้งฝั่งหญิงและฝั่งชายว่าเออเราควรน่าจะทำอย่างนั้นเราควรน่าจะทำอย่างนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเองเขาก็สามารถสื่อสารจากตรงเนี้ยให้มันเกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์โดยใช้สื่อเนี่ยแหละค่ะทางด้านภาพวาดเป็นเป็นตัวนำเอ่อเรื่องราวทั้งหมด
สำหรับภาพวาดทั้งหมดนี้จะนำมาจัดเป็นนิทรรศการแสดงที่สยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ในบ่ายวันนี้ โดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน จากนั้นจะนำไปจัดแสดงต่อที่ศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่เซ็นเตอร์ในวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า กันยายนนี้